จากหน้าไพ่นะคะมีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะลมเมถุนตุลกุมนะคะไฟ เมษสิงห์ธนูนะอ๋อไม้อยู่ตรงนี้นะคะก็มีดินนะคะน้ำลมนะแล้วก็ไฟนะคะเป็นไม้นะคะเมษสิงห์ธนูนะก็ครบ12ราศีนะคะ เด่นๆนี้แค่พฤหัสวันเดียวเลยค่ะคือ of Fortune นะคะก็จากหน้าไพ่นะคะ King of Swords นะคะเป็นไพ่ของการ ใบนี้เนี่ยมันมาขยายด้วยสี่ถ้วยกับ7เหรียญนะ7เหรียญคือคิดที่จะไปต่อในความสัมพันธ์พัฒนานะคิดทบทวนอยู่นะก็เขาคิดว่าจะ action นะแต่ว่าณตอนนี้คือเหมือนหงุดหงิดตัวเองอยู่นะเพราะว่าทั้งข้างบนกับข้างล่างเลยนะข้างล่างสี่ถ้วยคือรู้สึกว่าเซ็งนะเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์คือเบื่อว่าทำไงดีแบบนะคะแต่คิดที่จะกลับเข้ามานะที่จะมาสานต่อนะคือ7เหรียญนะไอ้ที่ว่าสี่ถ้วยนี่อาจจะเบื่อเซ็งไม่เอาคนอื่นแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าจะเห็นว่ามีคนยื่นถ้วยให้นะไม่เอานะตอนนี้แค่คุณก็ปวดหัวแล้วนะต้องคิดที่จะยังพัฒนาไปต่อ7เหรียญนะคะKing of Swords เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนปากเสียมีเขารู้แล้วก็ฉุนเฉียวนะคะขี้หึงด้วยนะก็จะชัดเจนนะคิดว่าน่าจะเป็นไพ่ action นะคะอันนี้ปกติเป็นไพ่ action แล้วก็เป็นไพ่ขี้หึงนะคะส่วนหนึ่งดาบคือคิดมากนะคิดมากเรื่องคุณหรือตัดสินใจชัดเจนแล้วหรือตัดบางสิ่งบางอย่างนะคะสำหรับนี้หนึ่งดาบจะเป็นความคิดเยอะคิดมากค่ะขดเป็นเกลียวก้นหอยเลยนะคะก็สี่ไม้มีพลังงานของเนื้อคู่คู่ twin flame นะคะแล้วก็อาจจะมีการได้ไปพบเจอไป camping กันมีความสนุกสนานกันนะคะได้ไป เที่ยว outdoor ก็ได้นะแต่ตอนนี้ที่คิดมากคือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคู่เขาอยู่นะคะปลายทางเนี่ยมันไปถึงลงหลักปักฐานเป็นไพ่แต่งงานด้วยนะคะสี่ไม้ เป็นคู่ twin flame ด้วยนะคะแล้วทีนี้แต่ว่ามันมาอยู่ภายใต้ของ10ไม้นะคะ10ไม้คือเขาคิดเยอะค่ะคิดเยอะว่าถ้าจะมาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาต้องพยายามอย่างหนักเลยนะคะเพราะที่ผ่านมา เหมือนไม่เข้าใจกันเยอะมีความ ต้องพยายามอย่างหนักนะคะแบกสัมภาระไปนะคะ10ไม้นะคะหรืออาจจะเคยเดินจากไปแล้วคุณ ย้ายบ้านหนีไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เลยคิดเยอะอยู่นะที่จะให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะแล้วถ้า10ไม้มาลบ4ไม้เนี่ยมันได้6ไม้ค่ะก็น่าจะ ประสบความสำเร็จนะคะครั้งนี้เพราะความหมายโดยใน10ลบ4ไม้เหลือ6ไม้คือได้รับชัยชนะสมหวังนะคะแต่เพียงแต่ว่าเขา หนึ่งดาบคิดมากคิดเยอะไปเท่านั้นเองนะคะส่วนนี้ก็แบบ แนวเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์ค่ะแต่คิดจะไปต่ออยู่ค่ะส่วนนี้ก็คือแนวกระฟัดกระเฟียดขี้หึงใจร้อนนะคะพอมี Wheel of Fortune มากงล้อโชคชะตามาเรียกว่ามันเป็น สัญญาณที่ดีนะคะถ้ากงล้อโชคชะตามาคืออะไรจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะหรือไม่ก็เป็นไพ่คู่กรรมเวรกรรมได้เลยนะคะไพ่ใบนี้ก็เรียกว่าเขาเหวี่ยงคุณมาเจอกันนะคะยังไงก็หนีก็ไม่พ้นนะคะแล้วก็9เหรียญนะคะก็คือเป็นไพ่คนโสดเขาก็เหมือนกับว่าคิดว่าจะมาขอเริ่มต้นกับคุณนะนี้1เหรียญคือการเริ่มต้นนะคะ ใหม่นะคะถ้า1เหรียญมาบวกกับ9เหรียญความหมายตรงนั้นคือ10เหรียญก็จะเติมเต็มกันเต็ม10เหรียญเป็นครอบครัวได้เลยนะแล้วถ้า1มาลบ9เหรียญก็จะเหลือ8เหรียญนะมีการพัฒนาไปต่อแบบมั่นคงแน่นอนนะคะก็แค่ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะนะคะนี่ก็กระฟัดกระเฟียดอยู่นะหงุดหงิดตัวเองค่ะไม่รู้เอาไงดีนะคะแต่ว่าน่าจะชัดเจนนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ลังเลอะไรเลย แต่ว่าออกแนวเป็นคนขี้โมโหนั่นเองค่ะไอ้ไพ่ King of Swords นะคะเป็นไพ่พ่อไม้ได้ด้วยนะคะใบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เรียกว่าคิดมากเท่านั้นเองคิดมากแต่ว่าความหมายโดยในมันคือ10ลบ4ได้6ไม้ยังไงสมหวังชัยชนะมาแน่นอนนะคะก็ เดี๋ยวสำเร็จนะคะเพราะว่าจากหน้าไพ่ดูแล้วความหมายโดยในมันโอเคอยู่นะคะนี่ก็ได้มาเริ่มต้นใหม่ค่ะเพราะว่ามี Wheel of Fortune ขึ้นมาอันนี้ก็ไม่พ้นค่ะนะคะแต่ละไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ